I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
รัญจวนคาเฟ่นะครับ เป็นร้านกาแฟคาเฟ่วิวแบบนี้เลย อยู่ข้างบนเลยครับ ติดถนนเลย ชื่อร้านรัญจวนคาเฟ่ บรรยากาศดีเลยครับ มองเห็นวิวต้นสน ทานกาแฟก่อนครับ
เดี๋ยวอะไร ฮะ อ๋อ
ไม่พอครับ มีกะเพราอีก เจ๊ถามว่ากินไหวไหม <laughs> สบายมากครับ มื้อแรกครับ
มาพ่อ โอ้ยอะไร โน้มตัวโน้มตัว มันต้องร้องด้วย บอกจ้ะ เมียว มาต้อนรับเหรอคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับเบนซ์ออนทัวร์เบนซ์พาเที่ยวนะครับ วันนี้ช่างเบนซ์พามากางเต็นท์กันที่บ้านนาท่อนแคมป์วิวเองนี่บรรยากาศแบบนี้เลยครับโอ้โหสวยจริงๆเลยครับ วันนี้เราอยู่จุดที่2ป่ะเนี่ย จุดที่2ที่นี่นะครับ จะมีเขาเรียกวิวที่2นี่วิวที่2อันนู้นวิวสุดท้ายวิวที่3นี่ ที่นี่ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยครับเป็นลูกเขาเป็นหญ้าเขียวๆแบบนี้เลยมองเข้าไปด้านล่างนี่ก็คล้ายๆสปันเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรา เลือกที่กางเต็นท์กันเลย วันนี้ก็ไม่รู้จะมีเพื่อนๆท่านใดมาหรือเปล่า ไม่มีก็กางกันเองเลยเนาะเหมา ที่นี่ค่ากางเต็นท์ท่านละเท่าไหร่นะ150 บาทจองมาแล้วก็จ่ายเรียบร้อยเลยที่นี่มี ไม่มีไฟช้าไม่มีไฟฟ้าให้ใช้นะครับ แต่ว่าสามารถชาร์จแบตชาร์จไฟที่ทางนี้ได้สามารถสั่งอาหารได้ สั่งหมูกระทะได้สั่งเครื่องดื่มได้ นี่ครับก็บรรยากาศแบบนี้เลยตอนนี้ก็อากาศเย็นสบายนะครับมีแดดแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับร้อนมากนะลมเย็นสบายเลย นาท่อนแคมป์วิวนะครับ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลย แล้วก็ ฟ้าฝนก็ครึมๆ ไม่รู้จะตกหรือเปล่า แต่คิดว่าเราจะกางแถวๆนี้แหละ สูงๆตรงนี้หน่อยน่าจะดี นะ โอเคปะเดี๋ยวไปขนของมากางเต็นท์กันแล้วเดี๋ยวจะได้นั่งพักกัน เมื่อกี้ขับมาเป็นไงบ้าง ทางขึ้นมาได้ถ่ายไว้ไหม
ตายตลอดทาง จะเดิน
เสียวเลยดิ
จะเดินลงหนู
บรรยากาศทางก็ โชคดีนะทางแห้งทางไม่เปียกไม่งั้นนี่พี่ใหญ่มา พี่ยักษ์เราขึ้นไม่ได้แน่เลย โอเคกางเต็นท์ก่อนปะ เหมียวมาต้อนรับ
เหมียว เหมียวช่วยขนของ
เขามาหาเผื่อมีอะไรให้เขากินไง อากาศมันเหมือน ไม่ได้ร้อนมากเนาะ มันคือมีลมอ่ะ ไม่มีลมครับกางได้ ฝากเบนซ์ออนทัวร์เบนซ์พาเที่ยว มาแล้วนะครับเบนซ์ออนทัวร์เบนซ์พาเที่ยวช่างเบนซ์มาแล้วนะครับ บ้านนาท่อนแคมป์วิว นี่แหละ อยู่ข้างกับ R2 Family เขานี่แหละ นี่ ไป เบนซ์พาเที่ยว เจอทักได้นะครับ นี่ผมกำลังเดินขึ้น จุดถ่ายรูปนาท่อนแคมป์วิว จุดที่2นะครับ นาท่อน แคมป์วิว 2นี่นั่งได้นะเนี่ยสวยเลยเนี่ย บรรยากาศดีเลย ครับทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มจะค่ำแล้ว ประมาณ1 ทุ่มแล้วเนี่ย แต่ว่ายังเหมือนไม่มืดในกล้องมืดปะ มืดแล้วอ่ะมืด1 ทุ่มแล้วครับวันนี้ก็ เราทานกันง่ายๆครับผมไม่ได้กินอะไรมากคิดว่าไม่ได้ทำอาหารวันนี้เพราะว่าที่นี่ไม่มีไฟเหมือนเดิมเนาะเราก็ซื้อฝากท้องเซเว่นเหมือนเดิม กับบรรยากาศแบบนี้เลย <coughs> ง่ายๆครับ ค่ากางเต็นท์นะท่านละ150 บาท จองมาพร้อมโอนเลยนะครับ <coughs> ก็สิ่งอำนวยความสะดวกก็จะมีห้องน้ำให้ใช้นะครับ ห้องน้ำมีน้ำอุ่นด้วยนะ แล้วก็ สามารถชาร์จไฟที่ลาน2ได้ ที่นี่จะมี3ลานนะ 1บนนู้นไกลๆนู่น 2ที่เราอยู่นี้จะเป็นศูนย์กลาง 3จะอยู่ด้านบนนู่น วันนี้เรามาวันธรรมดาจะไม่ค่อยมีเพื่อนมาเท่าไหร่ มีประมาณ2เต็นท์ ห้องน้ำ มีอยู่2จุด จุดนี้กับจุดข้างหลัง มีน้ำอุ่น มีแบบนั่งยองกับชักโครก ห้องน้ำก็ถือว่าใช้ได้ครับ ดีเลย วิวดีครับ วิว 360 องศาเลย เลือกกลางได้เลย โอ้ผมว่าวิวดีเลย ฮะ อากาศเย็นตลอดวันเลย วันนี้ผมมาถึงตอนประมาณบ่ายสอง ระหว่างทางก็ค่อนข้างเสียวเหมือนกันนะ ถ้าทางลื่นนะ ผมว่าต้องโทรหาพี่นะครับ พี่เจ้าของร้านให้พี่เอารถแต๊กๆขึ้นไปรับนะครับ ลงไปรับไม่ใช่ขึ้น รถแต๊กลงไปรับ เพราะว่าทางอันตรายลื่น แต่วันนี้ทางเราแห้ง ผมก็เลยดันขึ้นมาแล้ว แต่ก็แอบมีเสียว ขึ้นมาแล้วก็เห็นแบบเนี้ย อากาศ บรรยากาศคล้ายๆน่านเลยว่ะ สวย สวย ผมมาครั้งแรกผมก็ต้องบอกว่าสวย สวยจริงๆ แล้วเงียบมากเลยอะ เงียบเหมือนเราอยู่ในแบบธรรมชาติจริงๆอะ ผมแนะนำเลยนะ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ อำเภอนาแห้วนะครับ จังหวัดเลย ที่นี่ชื่อว่า นาท่อน แคมปิ้งวิว เยี่ยม บอกเลย ก็มาลุ้นกันนะพรุ่งนี้เนาะ ว่าจะมีหมอกไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ มาพักผ่อนกัน แต่ค่อนข้างลมแรงนะ เห็นน้าบอกว่า มัน ไม่มีมา 2-3 วันละ เพราะว่าลมแรง มีแต่ลม ทานกันครับทุกคน เจอกันพรุ่งนี้ อร่อย ตอนนี้ก็ แดดออกละประมาณ8โมงกว่าละ ผมก็เก็บเต็นท์อาบน้ำเก็บสัมภาระเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะเตรียม ออกจากบ้านนาท่อนวิวแคมป์กันนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้เลย เมื่อคืนฝนตกด้วยนะ แต่ว่าลมค่อนข้างแรงแบบนี้ทั้งคืนเลยครับ ลุงก็เลยบอกว่าอาจจะไม่ได้เห็นหมอกเพราะว่า ลมแรง เดี๋ยวเราเก็บของออกเดินทาง ไป ที่ไหนกันต่อ ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ แดดมาละปะ เจอกันบ้านนาท่อนนู่นคุณลุง ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ